สวัสดีครับอยู่อ้วนจูนเนอร์นะฮะก็ตั้งแต่มาอยู่อู่ใหม่ก็เดินไม่ได้เลยเมื่อยชิบหาย ที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมาก ก็ ต้องไปกันแบบนี้นะฮะ ดูเข็นไม่ต้องเข็นเลยไปทีเดียวยาวๆพื้นเราเฟียวฟ้าวมาก โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่กันบนไดโน่แล้วฮะคันนี้เป็น Mitsubishi 2.4 เกียร์ออโต้นะฮะตัวนี้ยังเป็นรางธรรมดาอยู่ ตัวนี้ลูกค้าเคยใส่เทอร์โบที่เราไปสมัย ยุคแรกๆที่ยังไม่มีเทอร์โบตรงรุ่นนะก็แปลงเอา พวก 44 46 มาใส่ แล้วก็ ทำอะไรบ้างจำไม่ได้แล้วแต่มีกล่องกะ remap ระบบน้ำมันทุกอย่างเดิมหมกๆใช้งานสภาพนี้เลย ไม่ได้พี่เขาไม่ได้ซิ่งจ๋าแบบว่า ใช้งานด้วยมีเหยียบเล่นบ้างอะไรแบบนี้ สภาพรถก็มานี้เมื่อกี้ก็จูนเบ็ดเสร็จแล้ว มีถ่ายคลิปตอนจูนไว้แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นภาพเร็วๆให้แล้วกันเพราะว่า มันไม่ได้พูดอะไรอ่ะเดี๋ยวกลัวคนดูจะเบื่อ ก็ขึ้นกอภาพให้ดูนิดนึง ก็ประมาณนี้ระหว่างจูนก็จะ test นู่น test นี่จูนหลายๆรูปแบบอันนี้ก็วัดแรงม้าแรงบิดออกมาแล้วก็ประมาณนี้ อันนี้คือการวัดแบบ เกียร์ D วัดแรงม้าเกียร์ D ก็คือปื๊ด ปิดกล่องกับเปิดกล่องช่วงต่อเกียร์เป็นยังไงอันนี้จะบอกรายละเอียดได้ชัดเจน เนี่ยของเดิมๆนะสมมุติถ้าทำเสียงนะ แบบนี้ อันนี้คือสีน้ำเงินปิดกล่องพอสีแดงอ่ะ หมดแล้วหมดแล้วเสียงกูนี่หมดแล้ว หลายๆคนก็พอจะเข้าใจภาพมากขึ้นนะพอทำเสียงให้แบบนี้ โอเคก็จะประมาณนี้อันนี้คือวัดแรงม้าที่เกียร์ D เกียร์ D ก็คือเกียร์ออโต้เนี่ยแหละก็คือไม่ต้องกดอะไรเลยไม่ต้องเลือกเกียร์1เกียร์2เกียร์3 4คือแม่งวัดทุกเกียร์เลยจริงๆลากไปได้ยาวกว่านี้นะแต่ว่าพอละ พอละเสียวเสียว โอเคแล้วก็15 17 10 19โอเค ก็อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแรงม้าที่ วัด แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เกียร์อัตราทดใกล้เคียง1 ต่อ 1ด้วย เพราะว่าเวลาขึ้น dyno เนี่ย ทำไมต้องวัดเกียร์4วัดอะไรแบบนี้ เพราะว่า มันอัตราทดใกล้เคียงเครื่องยนต์ที่สุดละ แต่พอเราวัดเกียร์ D ได้ก็ เฟี้ยวกว่าไง อ่ะอันนี้วัดอัตราทด1 ต่อ 1ปิดกับเปิด318ม้าเห็นปะ ต่างกันต่างกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ ปิดกล่อง245แรงม้า เปิดกล่อง318แรงม้า ก็เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวๆกันไป แต่บอกไว้ก่อนนะว่า อันนี้คือวัด ที่อัตราทด เกียร์เดียวก็คืออย่างเช่นสมมติรถมี5เกียร์ก็จะดูว่าเกียร์1อัตราทดเท่าไหร่เกียร์2เท่าไหร่เกียร์3เท่าไหร่4เท่าไหร่5เท่าไหร่ อัตราทดไหนที่ใกล้เคียง 1.0 นั่นคือ1 ต่อ 1สำหรับเครื่องยนต์หมายถึงว่า เครื่องยนต์เนี่ยจะถ่ายกำลัง จากเครื่องยนต์เนี่ยผ่าน flywheel ผ่านเกียร์ผ่านนู่นผ่านนี่มา คราวนี้ เครื่องยนต์จะมาที่เฟืองท้ายเนี่ยเขาก็ต้องมาดูตัวแปรที่เกียร์ว่า อะไรที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่จะไม่มีตัวแปรเลยเขาเลยเรียกว่า1 ต่อ 1 หรือ 1.0 นั่นเอง ก็คือก็จะมีอยู่เกียร์เดียวที่มันใกล้เคียงที่สุดก็คือประมาณถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ส่วนมากจะเป็นเกียร์4พอมันเป็นเฟืองตรงมาปุ๊บ อัตราการสูญเสียมันก็น้อยก็คือ flywheel มาผ่านจากเกียร์มาเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยก็ไปเหลือแค่เฟืองท้ายกับขนาดล้อแล้วก็วัดแรงม้าออกมา แต่คราวนี้ ข้อเสียมันก็คือแล้วเกียร์1เกียร์2เกียร์3ล่ะและเกียร์อื่นๆล่ะ วัดไม่ได้นะวัดแล้วเพี้ยน แต่ที่ผมเปิดให้ดูรอบเมื่อกี้วัดได้เพราะอะไรเพราะว่า dyno ตัวนี้เขาไม่ต้อง calibrate หมายถึงว่าตั้งค่าปกติการที่เราจะวัดแรงม้าบน dyno เนี่ยเราจะต้องเข้าเกียร์นั้นๆแล้วก็ตั้งรอบให้มันตรงหมายความว่ารอบที่รถตรงปุ๊บเราก็ต้องมาตั้งรอบที่รถเนี่ยให้ตรงกับ dyno ทีนี้เราก็จะวัดได้แค่เกียร์เดียวคราวนี้ถ้าจะวัดทุกเกียร์ก็ต้องตั้งรอบทุกเกียร์แต่ความพิเศษของ dyno นี้คือ ไม่ต้องตั้งรอบเพราะเราสามารถเอาข้อมูลจาก dyno ออกมาในนี้ได้หมด เราเลยไม่ต้อง calibrate พอไม่ต้อง calibrate ปุ๊บเราสามารถวัดแรงม้าแรงบิดได้ทุกเกียร์ ประมาณนี้โอเคก็ สำหรับใครที่ยังสงสัยก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวความรู้มันจะค่อยๆซึมซับเข้ากระบาลไปเอง โอเค ไม่ต้องกดเบรกก่อน เดี๋ยวจะอธิบาย โอ เค ตอนแรกพี่ก็จะไปใส่ปรับบูทไฟฟ้าด้วย ไปเลยครับพี่ตัง พาไป test หน่อย ไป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  ขออนุญาตทำคลิปสั้นลง ต่อหน่อยนะจ๊ะ ก็อธิบายแบบเมื่อกี้ที่อธิบายคนดูไปเนี่ยแหละ แล้วมึงเอามอไซค์จอดอย่างนั้นเลยนะ
ออกให้หน่อย
ออกได้ปะ
ออกให้หน่อย
เอาเร็ว ไอ้นี่ด้วยนะ แรงม้าแรงบิดก็ประมาณ เอาดูให้พี่เขาดูแล้วก็ ไม่ได้ต่างจากเดิม
ก็เดี๋ยวเรียกเขามาดูก่อนสั่งไปลองก่อนว่าควันเป็นไงบ้าง
ว่า ปิดไปแล้วพาเขาไปลองเลย โหมดหนึ่งอะจูนแบบไอ้นี่แล้ว กูปิดไปแล้วนี่กูจะถ่ายคลิป TikTok แล้ว ผมก็ยุ่งเหยิงเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายคอนเทนต์ TikTok แป๊บหนึ่งนะเอาแบบสั้นๆไง ทำไมต้องวัดแรงม้าที่เกียร์ 4 เดี๋ยววันนี้พามาไขคำตอบ ตามหลักการแล้วเวลาวัดแรงม้าเนี่ยประเทศไทยเอาใหม่ ตามหลักการแล้วเนี่ยเวลาเราวัดแรงม้าเนี่ยเราวัดจากล้อพอวัดจากล้อเสร็จปุ๊บล้อเนี่ยต้องส่งผ่านขนาดวงล้อต้องผ่านเฟืองท้ายผ่านไปที่เกียร์และผ่านไปที่เครื่องยนต์ตามหลักจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการ ข้อมูลของแรงม้านั่นคือแรงม้าจากเครื่องยนต์ แต่เราไม่สามารถถอดเครื่องยนต์ออกมาวัดได้เราเลยต้องวัดจากที่ล้อคราวนี้เหตุผลที่ต้องวัดเกียร์ 4เพราะว่า เวลาเครื่องยนต์เนี่ยส่งถ่ายกำลังมาเนี่ยปื๊ดจะมาถึงล้อเนี่ยมันจะต้องผ่านเครื่องยนต์ไฟวินเกียร์เฟืองท้ายและล้อ คราวนี้เฟืองท้ายกับล้อเนี่ยมันแปรผันไม่ได้ล็อกเบอร์ไหนก็เบอร์นั้นล้ออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น แต่เกียร์เนี่ยอัตราทดมันต่างกันเกียร์1อัตราทด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อัตราทด ไม่เท่ากันเลยคราวนี้จริงๆเขาไม่ได้วัดที่เกียร์4เขาจะวัดที่เกียร์ที่มีอัตราทดที่ใกล้เคียง 1.0 มากที่สุดหรือเกียร์ที่มีความแปรปรวนแปรผันน้อยที่สุด ส่วนมากรถกระบะเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์4พอตรงนี้มันแปรผันไม่ได้เสร็จปุ๊บ เขาก็เลย ใช้เกียร์นี้แหละเพราะว่าถ้าสมมุติค่าตรงนี้สมมุตินะมันคูณด้วย 2.2 สมมุติอัตราทดเป็น 2.2 มันก็ทุกอย่างก็ต้อง ผิดไปหมดเลยคราวนี้พอเขาไปใช้เกียร์ที่มันเป็นอัตราทดใกล้เคียง 1.0 เนี่ยก็คือ ไม่มีอัตราการสูญเสียมีแต่ว่ามีน้อยที่สุดอะไรประมาณนี้ก็เลยใช้เป็นเกียร์4หรือเกียร์ที่เป็นอัตราทด1ต่อ1มากที่สุดอะไรแบบนี้1ต่อ1ก็หมายความว่าถ้าสมมติมัน 1.0 เนี่ยก็คือ1ต่อเครื่องยนต์1อะไรประมาณนี้อันนี้คือแบบ ศัพท์ง่ายๆบ้านๆนะถ้าอยากรู้รายละเอียดกว่านี้เดี๋ยวผมจะพาไปถามผู้รู้ในอนาคตอีกทีนึงแบบศัพท์ทางเทคนิคแบบละเอียดเลย แล้วก็ อันเนี้ย ต้องบอกว่าอะไรแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่า แล้ว ไม่ต้องคลิปหน้ามันต้องคลิปนี้เลยเอางี้ดีกว่า เอ้ยมันจะไปยังไงวะ เนี่ยผมงงมากเลยมันจะไปยังไงต่อ คือถ้าเป็นวัด อธิบายตรงนี้เข้าใจแล้วแต่มันจะมีตรงหนึ่งที่ยังอธิบายไม่เข้าใจก็คือ ไอ้เรื่องวัดหลายๆเกียร์เนี่ยถ้าคนที่ดูคลิปยาวเนี่ยเข้าใจแน่นอนแต่คนที่ดูคลิปสั้นไม่เข้าใจ อ๋อ แบบนี้ก็ได้ แล้วทำไมถึงไม่วัดแม่งทุกเกียร์เลยล่ะช่างอ้วน ก็นี่ไงครับไดโน่ที่จะวัดได้ต้องมีฟังก์ชันพิเศษบางอย่างถึงจะสามารถวัดทุกเกียร์ได้ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าต้องมีฟังก์ชันอะไรและทำไมถึงสามารถวัดทุกเกียร์ได้และทำไมถ้าไม่มีฟังก์ชันนี้ถึงจะไม่สามารถวัดทุกเกียร์ได้ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาทำเทคนิคให้ดูอย่างยกตัวอย่างคันที่ผมขึ้นเมื่อกี้ก็วัดทุกเกียร์นะครับนี่อันนี้คือการเปลี่ยนเกียร์ปิดกล่องและเปิดกล่องต่างกันชัดเจนโอเค ก็ประมาณนี้เอาไว้อธิบายให้หลายๆคนเข้าใจหลายๆคนได้ฟังได้รู้ว่า ไอ้ที่เราจูนกันอยู่บนไดโน่ทุกวันนี้ ถ้าเรา วัดแค่เกียร์เดียว มันไม่ได้แปลว่ารถคุณจะวิ่งดีจะวิ่ง smooth ทุกเกียร์นึกออกไหม คุณอาจจะเพิ่มแรงม้ามาแค่เกียร์เดียวก็ได้เกียร์อื่นอาจจะไม่เพิ่มก็ได้ ช่วงจุ่มอาจจะวิ่งไม่ดีก็ได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าใช้รูปแบบนี้ที่ผม จูนที่ผมวัดเนี่ย ก็ได้เห็นทุกสัดส่วนนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่อู่ใหม่นะเดี๋ยวผมจะต้อง วิ่งไปอู่เก่าแล้วพารถลูกค้า Fortuner ไปขึ้นไดโน่เพราะว่า ตัวนั้นเป็น ไออะไรวะ Fortuner ตัวขับ4ไดโน่ผมแม่งขับ2เดี๋ยวรอมีตังก่อน ทุบไดโน่แล้วก็ทำเป็นขับ4พอเราทำเป็นขับ4ทีนี้แหละ สบายบรือสบายบรือ มันเลย จริงๆก็ทุบไม่เยอะมั้ง ขับ4แม่งดีมั้งเอาไงดีวะ กรีดนี่ มาถึงนี่ แล้วก็ทุบแล้วก็ใส่ขับ4แม่ง น่าลุ้นน่าลุ้น เดี๋ยวคิดดูก่อนแล้วกันนะ แต่บอกเลยถ้าขับ4นี่ หมดอีกเยอะผมอะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปเรียบๆนี้ก็กดติดตามไปนะใครที่ไม่ชอบก็ทนดูไปก่อนเดี๋ยวรอได้ทีมงานตัดต่อใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไปละหวัดดีหวัดดีหวัดดี